ต้องบอกเลยว่าคนที่ตามฟุกเราเนี่ยตั้งแต่ศัลยกรรมหลายๆครั้งแล้วทุกคนจะเห็นเลยว่าฟุกใช้เพียวริก้า
ใช่
Advanced นะคะตัวนี้เลยเรียกง่ายๆเลยเพียวริก้า Advanced เป็นตัวใหม่สำหรับแผลเป็นพี่พีมคือแต่ก่อนอ่ะมันจะดังไอตัว Dragon Blood ที่ว่าเป็นตัวสิวเออที่ที่ดังมากๆตัวสิวแล้วเขาก็ออกเป็นตัว
รอยสิวใช่ไหมอ่ะ อ่า
Advanced มาซึ่งตัวเนี้ยฟุกก็เคยใช้ตอนที่ทำก้นที่จำได้ที่กับเธออะแล้วก็แผลใต้ราวนมก็ใช้เป็นตัว
เออ
Puricas Advanced เหมือนกันถามว่าทำไมต้องใช้เพียวริก้าบอกเลยว่าไม่เหมือนตัวอื่นนะคะปกติยาแผลเป็นทาได้ตอนไหนอ่ะถามแบบในฐานะความรู้รอบตัว
ต้องรอแผลแห้งก่อนปะใช่ไหม
เออ ต้องรอแผลแห้งก่อนแต่อันนี้
ทาเลยเหรอ
ทาได้เลยและไม่ใช่แค่แผลเป็นที่ศัลยกรรมนะคะแผลเป็นทุกอย่างจะแผลเก่าแผลใหม่อะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยอะไรที่เกี่ยวกับแผลเป็นเนี่ยถ้ายิ่งทาไวก็ยิ่งจะหายไวจางไวเพราะฉะนั้นถ้าใครยิ่งทาช้ามันก็ใช้เวลานานขึ้น
ขึ้น
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะทาใต้หน้าอกให้ดูว่าทาจริงๆไม่ได้โกหกนะคะนี่ดูดิแทบไม่เห็นรอยเลยอันนี้คือสองเดือนเองนะแล้วก็บอกอุ๊ยสองเดือนแล้วยังเห็นรอยอยู่เลยเป็นปีลูกแผลเป็นในเขารักษากันเป็นปีนะคะนี่ทาให้เห็นเลยนะคะว่าทาจริงๆทุกคนหลังหูก็ทาเราก็ผัดกันทาบ่อยๆนะคะ
อืม เธอแล้วเธอรู้ป่ะอันเนี้ยมีสารสกัดจากดราก้อนบลัด
เออ
มาจากสเปน
ใช่คุณภาพสูงปลอดภัยด้วยเขาว่าอย่างนี้
อันนี้คือรู้นี่
รู้เราก็รู้อยู่แล้วเราใช้
เออ เออ
ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าวิธีใช้ให้เห็นผลคือเราต้องทาวนๆที่แผลทาวันหนึ่งเนี่ยสามถึงสี่ครั้งได้เลย
อืม
ถ้ารู้สึกว่าเอ้ย
ก็ถ้ายิ่งขยันแผลก็ยิ่งหายเร็ว
เออประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะเห็นเลยว่าแผลใหม่นะจะจางลงแต่ถ้าใครที่เป็นแผลเก่าเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์แต่บอกเลยว่าทางนี้นั้นน่ะจะเห็นผลดีสุดก็ต้องมีระเบียบวินัยเพราะไม่ใช่ครีมวิเศษยาวิเศษที่แบบอุ้ยสี่วันหายไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ต่อเนื่องนะคะก็คือไซส์ใหญ่ยี่สิบกรัมเจ็ดร้อยหกสิบบาทแล้วก็ไซส์เล็กเก้ากรัมสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะซื้อที่วัตสันหรือร้าน
จางลง เก้าสิบเก้าบาท ร้านไข่
ซื้อได้ที่วัตสันหรือร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะคะ
ร้านร้านขายยา ครับ
และเพียวริก้านะคะอยากจะฝากบอกกับทุกคนว่าเพียวริก้านะคะเป็นเพื่อนทุกความมั่นใจ proud to be pride ค่ะ